โอเคทุกคนก็วันนี้ผมก็จะมาชี้แจงเรื่องที่เขามาด่าผมในช่องแล้วก็ตามไปโพสต์ในกลุ่มเฟซว่า clan ผมเลี้ยงโปรผมเป็นเลี้ยงโปรเลยทำให้ผมเล่นมาถึงทุกวันนี้ด้วยการเลี้ยงโปรซึ่งในคนหลายๆเซิร์ฟอ่ะอาจจะคิดว่าผมเลี้ยงโปรคือมันไม่ได้เลี้ยงโปรเว้ยเดี๋ยวทุกคนผมจะพาไปดูว่าทำไมผมถึงกล้ายืนยันเพราะผมมีคลิปทุกช็อตด้วยที่ผมยิงกับโปรเอาเหรียญมาอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกคนจะรู้ว่ามันเป็นยังไงคือ ผมจะบอกว่าพวกพวกคนประเภทเนี้ยคือผมไม่ค่อยชอบนะคือถ้าเป็นเป็นผมแต่ก่อนอ่ะหรือว่าเป็นผมแบบปกติผมด่าไปเลยนะเว้ยคือนี่ผมพยายาม save มากที่สุดคือให้เพื่อนผมด่าแทนคือผมจะไม่ด่าเองแหละผมจะ save save อะไรของผมไว้ ก็เซิร์ฟเนี้ยผมขอเล่าก่อนแล้วกันคือมันเป็นเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟจันดับที่ มีห้าคนใน clan ผมมาลงกันไว้คือป๊อปเอมอาร์มตูนนาย ซึ่งมาช่วยกันฟาร์มไว้ตั้งแต่ต้นเซิร์ฟวันที่เซิร์ฟเปิดวันแรกซึ่งเขาก็ลงมาเว้ยคือผมแต่ผมกับโมและคนอื่นอ่ะคือไม่ได้ลงเว้ยคือผมกะว่าว่าจะมาชิงแล้วก็มาทำบ้านให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนนะฟาร์มระเบิดไว้พอประมาณหนึ่งไม่เยอะมากแล้วก็ค่อยไป raid บ้านหลังหนึ่งแล้วเอาไป raid ต่อนี่คือสไตล์การเก็บเหรียญของ clan ผมตอนต้นเดือนนะคือผมจะทำแบบนี้กันเกือบทุกเดือนทุกคนก็คือเล่นจันดับชิวๆทุกคนเออแต่พอมันเกิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่ามันจะมีคนประเภทหนึ่งทุกคนถ้าเขาแพ้ เขาจะคิดว่าเราโปรและจังหวะมันได้เขาจะคิดว่าเราโปร และการที่คุณจะเอาไปประจานอะไรพวกนี้คุณต้องมีหลักฐานเลยเออเดี๋ยวจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูจากคลิปนี้กันทุกคน ทุกคนนะคือประเด็นอะแรกคือมันมาเกิดจากที่ผมมาคนเดียวมันเหลือเวลาแอร์อีกประมาณสี่นาทีเนี่ยผมมากดบ้านคนที่มาด่าผมว่าโปรอะไรแล้วไปโพสต์ประจานในเฟซที่ทุกคนเห็นน่ะก็คือเป็นบ้าน clan นี่แหละแต่ผมจำชื่อ clan ไม่ได้ไงผมไม่ได้สนใจมาก ก็คือผมมากดหาเซตได้ทุกคนก่อนที่เหรียญมันจะตกเพราะว่ามันไม่ได้เดือดมากขนาดที่แบบ จะต้องไปเตรียมตัวจากบ้านเราไปพร้อมเพื่อนอะไรเงี้ยผมก็มากดแหละเพราะมันจันดำตกไม่หมดไงผมก็มาตบเซตเผื่อเขาได้เหรียญมาผมก็ทำแคมป์ดักหน้าบ้านตบของเขาต่ออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันทุกคน เนี่ยคนพอผมยิงได้เซฟผมก็กลับมาที่แคมป์ผมอะเนี่ยผมก็มาเก็บของทำแคมป์เก็บของเงี้ยมันก็เพราะมันยังไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ยผมก็ทำไปเก็บของไว้เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็คือผมมาดักตบเซตก็คือเป็นวิธีการเล่นของผมอะเอออันนี้ก็เผื่อใครจะไปใช้นะทุกคน ก็ประมาณนี้ก็เป็นดักหน้าบ้านเขาโอเคเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันต่อ อ่าทุกคนจะเห็นว่าแอร์ลูกแรกตกไบโอนะ คือแอร์ลูกนี้ก็คือเป็นลูกแรกที่ตกก็คือผมก็จะให้เพื่อนไป ส่วนอีกลูกหนึ่งอ่ะมันจะตกที่มิลลีทุกคน ซึ่งแคนเนี้ยเขาจะไปมิลลิ แล้วคือผมอ่ะจะไปโซโล่เหรียญมิลลิคนเดียว แล้วค่อยให้เพื่อนตามไปช่วยตอนหลัง คือคนที่ตามไปช่วยที่บนเกาะก็จะมีแค่โมดคนเดียวที่ไปกับผม ก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูกัน เนี่ยเห็นป่ะตกมิลลิเดี๋ยวไปดูกัน
เห็นแล้วเพื่อนโคตรไกลเลยว่ะ เอาเลยอ่ะเพื่อน
กระเป๋า พี่เคยทำ
กระเป๋าแบบ
สามร้อยเต็มเลย
ที่นอนที่นอนตู้ล่างที่นอนให้พี่เนี่ย โอ้ เลยยังชอบ พี่ดู เงินพี่แบบ เงียบอ่ะ ไม่เกาะแน่เลยยิงกันแล้วแม่ง รถใครอยู่ข้างหลัง
เกาะน่าจะเยอะว่ะ
ปั๊บไปเปล่า
ไม่ไม่เดี๋ยวผม เฝ้านั้นไว้ก่อนเฝ้าให้ได้ก่อน
มีคนเลยพี่
มีฮอปะ เดี๋ยวจะตายห่า
อามี
เออขับฮอรับโมดคนเลย ฮอ
ไปวะเนี่ย เฮ้ย
ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยโป๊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 
เจอตัวเหรอ ฮะ
โป๊โป๊หายตัวโป๊หายตัวมันมีแค่ปืนพก ตรงผมแล้วตรงผมแล้ว เอ้ยนี่นี่นี่เฮียอยู่อยู่ซ้ายคนนึง ไปไหนแล้ววะ โปนะโปนะระวัง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่กลางถนนเลย มันวาร์ปอ่ะ
มันมุดดินเหรอนาย
ใช่มันวาร์ปอะวาร์ปขึ้นมาบงมันก็
บินขึ้นเลย
เป็นผีเลยค่ะ
ใครยิง
งั้นขับฮอมาแอร์นี้คนมา
อามยิงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเกาะเยอะว่ะเกาะเยอะว่ะ
ไอ้อาโดนชาร์จอ่ะ
มีคนหลังอามมีคนหลังอาม
บินไม่ได้หรอ
บีไม่ถึงว่า
อะไรขึ้นไปข้างบนวะน่ะ
ไม่มีบินว่ะ
ระวังรถ
เยี่ยม
ล้มล้มบนแตกบนแตก ไม่รู้มันชุบเปล่านะ
เกาะเยอะว่ะมีฮอด้วย
ไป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 เกาะก็ได้ไป
เราบินไปเลยตายแล้ว
ช่วยมาที่เกาะ ปองว่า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  ปองว่าปองว่า
ขึ้นไปสูง
ผ่านเลยเอิร์ธ
สองสามห้าหก
ไป
มันชุบปะเนี่ยมันเมื่อกี้มันตายปะวะ
ใครขับอ่ะ
ไม่น่าจะชุบ
ตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ขึ้นรถแตกเฉย
ใครคนขับอ่ะเอม
คุณบัสโดนชาร์จไม่ใช่เหรอ
เอมคนขับไหมเหรอ
เฮ้ยโดนโดนโดน
โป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 ตัวเมื่อกี้โป
แตกแล้ว
ตัวที่ยิงพี่ป๊อปอะโป
เออกินแล้วแล้ว
ผมไม่มีน้ำมันเลยดิน้ำมันที่เอมอ่ะ
ใช่เหรอผมมีผมไม่บอกวะ
โอ้ยน้ำมันไปแล้วเลย
ไปหลังเข้า ไป
ไอ้ยี่หมู
เห็นไหมเห็นไหม
พี่เกียร์ทีอ่ะเอ็มพี่เกียร์ทีอ่ะ
อยู่บนอยู่บน
เฮ้ยมันยิงบนฟ้าเลย
อุ้ยเยี่ยไม่ยิงเลือด
ที่ไม่หายตัว
อืม
ไม่มันยิงบนฟ้าเลยเมื่อกี้
ยิงเลือดสาดเลย
เดี๋ยว
ได้ปืนแล้วด้วยนะประเด็นนะ
ใช่ใช่พี่เห็นแล้วมันหายตัวด้วยดิ
อุ้ยยิงทะลุด้วยเหรอเกิน
ผมว่าต้องต้องชุบ ต้องชุบเอาอะ
ตายอยู่ตัวมันยิงทะลุรถป่ะ
มันยิงทะลุรถเปล่าพี่เมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะแต่มันทะลุ
มันมันยังไม่ยิงอ่ะ
ทะลุนี่เนี่ย
แม่งอยู่บนหัวเนี่ยอยู่บนข้างบนไบโอเลยเนี่ย
มันร้อย
ชื่อมิลลิตอนนี้เหลือสามตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งยิงผมแล้ว
โอ้เอิร์ธลงไปทำไม
โอ้โห
ทะลุรถป่ะ
เติม
ตายแล้วป่ะ
นู่นนู่นนู่นอยู่ยอดอยู่ยอดเลย
เติมหน้าเติม
ยอดไบโอ
มีบ้องป่ะมีบ้องป่ะ
ไม่พี่พี่ตกพี่บ้องตกเต็มเลย
โอ้โห พี่ป๊อประวัง เออเดี๋ยวว่า อุ้ยไอ้ชี้
ที่ไม่มีของมันเก็บสดชื่นนะ
เดี๋ยวหมด
เดี๋ยวไป
เออแม่งเก็บ
เนี่ยเก็บหมดเลยเหรอ ร้อย
ตั้งแต่ตัว
พี่เก็บตกแล้วอ่ะ ตกแล้วแต่เลย
เชี่ยอะไรมึง
มีตัวในในแคมป์น่ะที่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 ยิงเข้ามาน่ะ ข้างนอกตัวหนึ่งกำลังวิ่งเข้ามา ป่องระวังนะ
ผมมียูซี่อยู่ โอ้โห
ไอ้เหี้ยไปเลยสัตว์ยิงทะลุอย่างงี้
โปรกี่โปรกี่ตัว
หลายตัว
หลายตัวอยู่
อุ้ยเหี้ยเกิน อย่ามานะพี่แตก
เอาเอาฮอแดงมานี่เลยมา ตรงนี้ได้อยู่พี่พี่เคลียร์ตัวหมดแล้ว
มีที่นอนอยู่มีลิฟต์อยู่
แอร์ตรงนี้อีก
โอ้โห
สองนาทีสองนาทีได้ ปล่อยเลยไม่ต้องเอาของไปนั่นมาแล้ว เดี๋ยวค่อยไป raid เอา
ล่างผมไปเกิดนู่นนะผมไปที่นอน
เออมาเลย
เกิดนู่นแล้ว
หน้าหน้าก่อมีตัวดักเยอะอยู่ฝากหน่อย
อยู่ไป
ของผม ไม่ทันได้ยิงใครเลย
มามืดเลยอย่างเงี้ย
แม่บ้องตกหมดเลย
โอ้ย
ไม่ได้ตอบโต้
ที่อย่างเงี้ย
ก็คือ
เกาะเหลือชื่ออีกสองตัวแต่ไม่รู้อยู่ไหน แอร์อีกแค่หนึ่งนาทีเกาะ
ที่นั่นไม่กี่วิเองโอ้ไปแม่ง แต่ผมว่าผมมั่ว
สี่ก็ได้วะ
ผมไปมั่วกันนะลองไปดูกัน เหรียญมันจะแตกตรงสามสิบวิเมื่อกี้
ไม่มีปืนเลยตรงนี้ไหม
มดมันอยู่แถวผมตัวหนึ่งอ่ะมดมองมาทีดิ
อ่ะเปิดฮอลดิอ่ะ
รายงานด้วย
บนหัวผมเลยมดอ๋อข้างล่างข้างล่างข้างล่างเดี๋ยวผมผมเล่นให้ แตกมด
โอ้โหยิงแม่งยิงจะในบ้านไอ้สัตว์
มดขึ้นมานะ
ใส่เกียร์อะ
ไปไหมใครไปไหมขึ้นมา
เอาฮอมารับหน่อยดิเดี๋ยวเล่นอยู่ในเกาะกับมด มดมีปืนไหมน่ะ เจอบอสมิลลิ เล่นข้างบนปะ
มาไม่อยู่ตรงผม
มันโดนมันโดนบอสยิงมันโดนบอสยิง <laughs> เลือดสาดเลย
ไอ้เหี้ยโปไม่ใช่ตัวเดียวแล้วไอ้สัตว์โปเป็นสิบ โปสองตัวเลยเอ็มตัวอีด้วยตัวนึง
ได้มดเอาปะ
มันเก็บเหรียญไปแล้วใช่ป่ะเออ
มันเก็บเหรียญแล้วมันเก็บเหรียญแล้ว
มดมดหน้าประตูเข้ามาตัวหนึ่งเห็นนะ รับรับมดออกไปดิ
เก็บเหรียญป้องกลับมาได้นะ
เตรียมตกผมคืนห้าหกกระบอก
เก็บเหรียญไปแล้วเปล่า
เหรียญ
แคมป์เราไม่มีต้องกลับน่าจะต้องกลับเฮ้ยเฮ้ย
มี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 
มีมีขึ้นไปดิ
แคมป์อยู่ตรงติ่งอ่ะ
ขึ้นอยู่จริงเลย
ติ่งแหลมแหลมอ่ะ ข้างล่าง
เออใครยิง
เด็ดแล้วเด็ดแล้ว
ยิงที่ดิยิงที่ดิอยู่หลังหินน่ะตัวนึง
ยิงมาจากไหนวะมันคนนี้
โอ้ damage ไม่ขึ้นอีก
ยิงมันไว้
เดี๋ยวบอสเข้าตัวเอ็มตัวนี้
เอาก่อน
อะไรป๋อง
โอ้ยเหี้ย
ตรงไหนอะป๊อป
ก่อนพี่
บนข้างบนนู้น
อ่า บนเลย บอสเป็นปืนบ้างปะ
ตรงไหนวะป๊อป
ข้างบนหลังคา
นั่นเหรียญเข้าบ้านเราแล้วไงวะนะ
ไหนวะ หลังคาไหน
ไม่ตาย บนโดมหลังคาห้องบัตรอะ
โอ้จานไม่น่าชุบเลยผมอยู่
โอเคทุกคนก็คือผมก็ได้มาหนึ่งเหรียญตามที่ทุกคนเห็นนะคือคลิปนี้ผมจะไม่ตัดเลยทุกคนจะได้ยินเสียงดิสผมตลอดเลยว่าจะได้รู้ว่าผมมีเตรียมโปรอะไรหรือเปล่า ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ที่ผมได้เหรียญมาเหรียญหนึ่งแล้วผมก็เอาไปไว้ที่แคมป์ฮาร์เบอร์ซึ่งเป็นแคมป์ของพวกผมที่ผมทำไว้สองบิวและระเบิดบิวนอกไม่ให้เขาเข้าไปเอาของบิวในได้ แล้วเขาก็บอกว่าแคมป์ผมแคมป์นั้นเป็นแคมป์โปรซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันแคมป์โปรยังไงซึ่งแคมป์นั้นมันแคมป์ผมผมก็ให้น้องกลับไปไว้ตอนแรกผมเอาไว้ที่มิลลีแล้วให้น้องยกกลับไปไว้ที่เอ่อฮาร์เบอร์ก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันต่อ นี่ก็จะเป็นช็อตที่โปรมันพยายามเอาเหรียญแห่เดิน เก็บของทุกคนซึ่งมันเป็นโปรที่เดินอยู่บนอากาศแล้วมันก็ไล่ยิงคนทั้งเซิร์ฟแล้วมันโปรล็อกเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเหรียญมันอยู่แถวนี้คือผมว่ากลับมาเอาของที่แคมป์มาเก็บของที่แคมป์ก่อนเพราะเมื่อกี้ผมไปชิงเหรียญมาผมได้ปืนมาโคตรเยอะเอออันนี้คือเป็นแคมป์ผมตอนแรกที่ผมว่าผมมากดของ นี่เนี่ยทุกคน เห็นป่ะคือเนี่ยพอที่ผมไปชิงเหรียญมาที่ผมแบบไปมิลลิมาคนเดียวเนี่ย คือเนี้ยจะให้ทุกคนเห็นเลยว่าที่เขาร้องอ่ะมันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโม้ อันนี้คือเป็นตอนที่ผมมาล่าโปรแล้วนะคือผมต้องการเอาเหรียญอีกเหรียญหนึ่งจากโปรเดี๋ยวจะเป็นไงต่อเดี๋ยวคนดูตามคลิปเลย
เฮ้ยมันมีเสียงปืนวะ
มันเรียกเราบอกเพื่อน
ตัวเก่า
พี่ ตอนนี้ตอนนี้อยู่ไหนกันครับ ถูกปะ ถูกอ่ะ อยู่ดีผมตายเฉยเลย
อ้าวทำไมตายยิงพี่ด้วยเหรอ
ไม่รู้พี่ บอกเพื่อนรีบเข้าแคมป์ก่อนดีกว่า
ตัวเราพี่เนี่ยหน้าไม่ทนาย
แคมป์ เปลี่ยนวิ่งไปแคมป์นู้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจอตัวเหรียญอยู่แป๊บนึง
อ้าวเฮ้ยโทษโทษ
ไม่ได้
โทษโทษโทษผมนั่ง
ไอ้มันอยู่ล่างนี่
ไปดิ
โอ้กูอยู่ที่นะ
เออใจเย็นเพื่อน
เอ้า บ้านมันดิดเนี่ย
มาเพื่อน
เหลี่ยมนะ
และคลิปหาย
ไอ้โฟยิงก็ตาย
เฮ้ยทำอะไร
เออ
แตกเพื่อนแตกเพื่อนล้มแล้วเพื่อน
ไม่ตายตายป่ะ
เฮ้ยมันดำดินลงไปเลยเหรอ
ไปหาตัวดิโอ้ย
มันขึ้นข้างบน
นี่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 มันอยู่นี่มันอยู่นี่ไอ้สัตว์
นี่เพื่อน
อย่าศพมันล่วงนะศพมันล่วง
ไม่ไม่ไม่ทำไม่ได้เว้ยลงไปแล้ว
จัดบัตรโดนไหน
โอ้ยเพื่อนไอ้เหี้ยโฟก็อุดเลยว่ะ
ไม่ไม่ได้อุดมันล้มไปแล้วแล้วแม่งก็ปั๊มไปปั๊มลงลงเข้าใจว่า
ปั๊มปั๊ม ที่กระจอกขนาดนั้นอ่ะ
เฮ้ยแข็ง
พี่หน่อย
ปืนแล้วก็ของมันเลยเนี่ย
พี่อุ้มศพ
เอ้ยมีจอกศพแบบ
โอ้โห เฮ้ยเอ้ย
ไหนไหนไหน
เอาศพขึ้นมา
เยี่ยมมาเอาโตมัน
ป๊อปหยุดป๊อปหยุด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  ป๊อปไปป๊อปป๊อปขับไป มันอยู่บนฟ้าปะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันอยู่ที่ยิงผมจะไกลเลย
มันอยู่บนฟ้ามันอยู่บนฟ้ามันไม่ได้อยู่บนพื้นบนพื้น
โอนตัวอยู่อยู่ที่สามร้อยโอนตัวนึง
ที่พื้นไม่มีเลยเนี่ยตรงเหรียญน่ะผมมองแล้ว
สามร้อยสามสิบสองตัวพี่มด
อ๋อเจอแล้ว มันอยู่บนฟ้ามันอยู่บนฟ้าวิ่งบนฟ้า เมื่อกี้มันกระโดดลงมาอยู่
ใช่
นั่นนั่นนั่น
มาแล้วนะ
ตายไปเร็ว เดี๋ยวนี้
เนี่ย
ต่อไป
โอ้โห
เดี๋ยวเราตาย
ทำแคมป์ยิงแล้วพี่
มันอยู่แบบบนหัวเราเลยอ่ะ
เอ้ย
เรือมาตายแล้วพี่
เออ เวท
เรือกูดาวแล้ว
ผมคูลดาวอยู่แต่ข้ามที่นอน
มันจะมาดูดของแคมป์มันนี้แล้ว
ต่อแคมป์ได้ป่ะพี่ ทำแคมป์หน่อย ทำเป็นชั้นยิงอะ
ผมดาวอยู่
มันอยู่บนแคมป์เราเลยเนี่ย
ไม่อยู่ไม่ได้อยู่บนแคมป์พี่อยู่บนแคมป์อยู่
ไม่ไม่ไม่มันอยู่
ไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ตรงพื้นด้วยระวัง
ได้พี่มันอยู่ข้างบน
ข้างบนด้วยพื้นด้วยระวังแล้วกัน ใต้ดินด้วย นี่แหละ ระวังด้วย เย้ ออกไปไม่เจอนะแต่พอเผลอแล้วแม่งโผล่ที่โผล่
ตูนพี่ตูนขอขอวิวแคมนี้ได้ป่ะพี่
อะไร
สวยแต่ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเหรียญ
เนี่ยเหลือตัวนี้ไม่ใช่มันตัวเคที่มันถือเหรียญอะ
เหลือตัวเดียวแล้ว
อาจารย์มด อยู่มองข้างใน
ไปถึงสามวิ
ก็ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือสรุปโปรก็ได้ไปเหรียญหนึ่งทุกคนแล้วมันก็เอาไปเดินไล่ยิงคนรอคน raid กันเนี่ยแล้วก็ไปรอยิงเอาของมาเล่น คือมันไม่ได้มีบ้านอะไรของมันเองเลยนะเออมันตอนแรกมันทำแคมป์เก็บเหรียญไว้อย่างงี้คือผมก็ไม่ได้อ่านคือทุกคนก็น่าจะเข้าใจ feel นะคือแบบว่าอารมณ์เสียทุกคนเพราะว่ามาถึงก็โดนโปรแบบ อะไรอย่างเงี้ยเออผมก็เลิกอัดคลิปไปพอมาแล้วผมก็ไปสร้างบ้านอย่างเงี้ยทุกคนก็คือเขาก็มาถามผมว่าตอนแรกเอางี้นะทุกคนเหรียญผมอยู่หน้าท่าเรือใช่ป่ะแล้วผมก็สร้างบ้านตรงเลสแซนซึ่งมันใกล้ๆกันใช่ป่ะแล้วเขาแล้วเขาอะพวกเขาตัวละครชื่อโจนดีทุกคนคือเขามากดบ้านผมเอ่อกดบ้านตั้งแต่ตอนใกล้ๆจะห้าทุ่มอะกดเรื่อยๆเลยทุกคนแล้วผมอะทยอยขนของสำคัญออกกันอยู่
รอไว้รอไว้เอาอีกรอบดิอีกรอบดิอีกรอบดิ
และมีเหรียญอะ คือทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ป่ะว่าแคนผมอะเวลายกเหรียญอะผมผมจะไม่ใส่ตัวแล้วเดิน ผมจะใส่กล่องแล้วก็ยกกล่องแล้วก็ไปไว้บ้านหลักเขาก็ มาโพสในคอมเมนต์ผมของคลิปที่แล้วทุกคนลองมาดูได้นะเขาผมไม่ลบหรอกคือเขามาโพสว่า
เออเมื่อกี้ขึ้นไม่ได้
แล้วทำไมเหรียญอยู่ดีเหรียญวับจากบ้านโปรท่าเรือซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าบ้านโปรท่าเรือคืออะไรคือซึ่งมันเป็นบ้านผมไงบ้านท่าเรือที่บอกว่าเป็นแคมป์อ่ะเออผมก็ไม่ได้อ่านว่าหรอกใครบ้าอ่านตอนยกกล่องคือผมให้ตูนยกกล่องมาแล้วก็วาร์ปมาที่บ้านหลัก
ไปนั่งก่อน ยิงเกียร์อะไรมันคนละตัวมันคนละตัว
เออผมก็เล่นกันอย่างนี้ทุกเซิร์ฟอยู่แล้วถ้าเกิดใครที่ติดตามผมมาบ่อยๆน่าจะรู้อยู่แล้วว่าผมเล่นกันอย่างนี้ตั้งแต่ตอนผมเจอกับเดซซีตอนนู้นแล้วนะเออก็ประมาณนี้ทุกคนก็อันนี้เป็นคลิปแรกอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันตอนที่ผมไป raid บ้านเขาที่ผมบอกเขาบอกว่าผม warp เข้าไปเอาบิว เออซึ่งผมไม่ได้ warp เว้ยเขา off แล้วทุกคนก็คิดสภาพใช่ป่ะว่าเขาถ้าเขาออฟไลน์แล้วผมเช็คบิวรู้ว่าบิวอยู่ไหนบ้านเขาก็ต้องโดนแล้วทุกคนใช่ป่ะก็เดี๋ยวไปดูกันทุกคนก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเผื่อเขาจะตาสว่างขึ้นมาบ้าง